ก่อนนอนคืนนี้ไปดูนะครับว่าผมทำคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์ตัดต่อลงคลิปยังไง ไปดูเลยครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะมา คิดก่อนว่าเราจะ ให้วิธีการนะครับ ให้ประโยชน์กับผู้คนยังไงนะครับ เราก็คิดออกปั๊บเราก็มา หาวิวดีๆนะครับ หาวิวดีที่บ้านนะครับ หรือว่าเวลาไปเที่ยวนะครับ เราก็พูดถึงคอนเทนต์ที่เราจะให้ประโยชน์ผู้คน แล้วก็อัดวิดีโอแบบนี้นะครับ พออัดวิดีโอเสร็จปั๊บ ผมก็จะใช้วิธีการ ขั้นที่ 2 คือ การสตรีมมิ่งหรือบันทึกหน้าจอนะครับ โดยทำแบบนี้ครับ หาดาวน์โหลดแอปที่เขียนว่าบันทึกหน้าจอมาไว้นะครับ หรือ หลาย ๆ เครื่องตอนนี้มันจะมีอะไรครับ บันทึกหน้าจอนะครับ เมนูบันทึกหน้าจอนะ พอเราเลือกกดบันทึกหน้าจอปั๊บ ผมจะใช้แอปนี้ครับ นี่ครับ ผมจะใช้แอปที่ชื่อว่า CapCut ดาวน์โหลดมานะครับ CapCut ที่เป็นอยู่ขวามือที่เป็นโลโก้สีขาวๆนะครับ เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวตัดต่อให้ดูสดๆเลยนะครับ ทีนี้ครับเราเลือกคำว่าโปรเจกต์ใหม่นะครับ เลือกโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เรา อัดเมื่อสักครู่นะครับ ปึ๊บ ตัวแรก ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ แล้วก็กดเพิ่มครับที่อยู่ด้านล่างขวามือนะครับ กดเพิ่มครับ ปึ๊บ แล้วมันก็จะเข้ามานะครับ ใช้เวลาในการอัปโหลดสักครู่ นะครับ ตอนนี้ก็ รอก่อนครับ รอใจเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ถ้าใคร ผมมีกลุ่มนะครับ กลุ่มที่สอนอยู่นะครับ ก็คือ การทำธุรกิจออนไลน์นะครับ เพราะว่าผมสร้างยอดขายให้กับบริษัทที่ผมทำงานอยู่นะครับ ผ่านออนไลน์ 100% นะครับ คือทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เหลือเวลาเยอะ ผ่านช่องทางที่ผมทำหลักๆ คือช่องทางเฟซนะครับเฟซนะครับ แล้วก็ อีกหลายช่องทางนะครับที่ผมกำลังทำไว้แต่เฟซเป็นหลัก สามารถคอมเมนต์สนใจได้ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือการเทรดนะครับ เป็นการเทรด ค่าเงินต่างๆ เทรดหุ้นต่างๆนะครับ ที่สามารถเทรดทำกำไรได้ใน 1 นาทีนะครับ นี่ครับมันมาแล้วนะครับ วิดีโอที่ผมอัปโหลด เนี่ยเสร็จแล้วนะง่ายๆแค่นี้แหละแล้วผมก็จะกดเพิ่มเสียง ให้เป็น 100% แบบนี้ครับอีกคลิปหนึ่งนี่ครับ ลองทำตามกันดูนะ แล้วผมจะใส่โลโก้นะครับโลโก้ที่ผมสร้างไว้ ใครอยากรู้ว่าโลโก้ทำแบบไหนนะครับ ไปย้อนดูคลิปได้ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ ก็กดติดตามเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ กดเพิ่มครับนี่โลโก้ผมก็จะเอาโลโก้มา ซึบผมก็จะวางโลโก้ แบบนี้ แล้วผมก็นี่ข้างล่างครับโลโก้เนี่ย กดเลื่อนไปครับจะเอาถึงตรงไหน อีกอันนึงก็สามารถเพิ่มแสงสว่างได้นะครับ เพิ่มแสงสว่าง ทึบ ตรงปรับแก้ไขนะครับคำว่าปรับแก้ไข แล้วก็ความสว่าง นี่เห็นไหม เสร็จแล้วครับ และเป็นรูปลูกศรส่งออกที่อยู่บนขวามือนะครับถ้าเราแตะไปปุ๊บ มันจะส่งออกนะครับเสร็จแล้วครับแล้วเจอกันใหม่
กระแทกกระจก